จะรับ เพราะว่าเขาต้องพิจารณาตนเองด้วย
ใช่
ใช่
ใช่และสองคือศาลรัฐธรรมนูญกล้ารับไหมว่าเสื้อขาวเนี่ยล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม
เพราะว่าสิ่งที่วาทกรรมที่ออกมาก็เหมือนกับว่าไม่ยอมรับการเลือกตั้ง
ครับ
ใช่คือเอาไหมนะครับเล่นไหม
น่าจะลองไปมีใครไปยื่น
นะฮะ
ครับศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาตัวเองฮะก็ต้องหยุดการทำหน้าที่ของตัวเอง
เออ ครับ หรือในทางกลับกันเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยมันมีองค์กรไหนที่ตรวจสอบ
ครับ
ฮะ
กันเองบ้างสำหรับองค์กรอิสระมันก็ไม่มี
ครับ
ครับ
แล้วถ้าฟังสิ่งที่อาจารย์วรเจตน์พูดเนี่ยนะครับคือ ช่วงหลังนี้ฟังคนที่จบเยอรมันพูดแล้วงงทั้งคู่นะครับเพราะมีหลายเวอร์ชันเยอรมันเหลือเกินเนี่ยนะครับ
ครับ อาจารย์กิติศักดิ์ด้วยป่ะให้คนหนึ่ง
ฝ่ายเยอรมันหลายแบบเหลือเกินเนี่ยต้องถามว่าเป็นเยอรมันสีอะไรแล้วนะฮะทีนี้ <laughs> ก็คือ ชอบอ้างกันใช่ไหมว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีอำนาจแบบนี้ที่มี eternity clause คือห้ามแก้เนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะได้ฮิตเลอร์
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไปฟังเวอร์ชันจารย์อรเจตเนี่ยฮิตเลอร์ไม่ได้มาเพราะว่ามีการแก้รัฐธรรมนูญมาเพราะศาลไปตัดสิน
ฮะ
ว่าสิ่งที่ฮิตเลอร์ทำมา
เข้าข้างซะด้วยซ้ำฮะ
เข้าข้างฮิตเลอร์
ใช่ตั้งแต่สมัยที่ฮิตเลอร์ขึ้นมาเป็นใหญ่
ฉะนั้นคำถามก็คือว่าใครกันแน่ทำให้เกิดฮิตเลอร์
ครับ มันคือศาลหรือมันคือระบอบการปกครองแบบการเลือกตั้งอ่ะ
ระหว่างสสกับศาล
ครับ ใช่
นะครับ
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวมาดูมุมมองของคุณใบตองแห้งคุณใบตองแห้งเขาเสนอว่าให้ยุบไปหมดเลยทั้งกกต.ทั้งศาลนะฮะเดี๋ยวมา
ครับ อะไร
เอาเข้าไป
ดูรายละเอียดครับ เราก็สู่รายการ Wake Up Thailand นะครับอาจารย์สุโรจน์คล้ำไพบูลย์อยู่กับเราด้วยนะฮะ มีคุณใบตองแห้งเนี่ยเมื่อวานเขาไปพูดที่ งานเสวนาเรื่องปฏิรูปองค์กรอิสระให้เป็นประชาธิปไตยของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาล แล้วก็คุณอรรถกิจแสวงสุขหรือใบตองแห้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งมีบล็อกในเว็บของ Voice TV ด้วยเขาบอกว่ากกต.ควรจะยุบให้เหลือแค่ไม่กี่คนมีเจ้าหน้าที่ทำการเลือกตั้งเพียงไม่กี่คนก็พอ
ครับ
นะฮะ แล้วก็ส่วน ศาล รัฐธรรมนูญ ชุดนี้เนี่ย นะฮะก็ควรจะ ทำเช่นกัน นะครับควรแล้วก็ตั้งใหม่นะฮะตั้งใหม่ คือองค์กรอิสระนั้นเป็นปัญหาเยอะมันลากมาตั้งแต่สมัย ทำรัฐประหารมาถึงปัจจุบัน
อืม
คือจริงๆองค์กรอิสระเป็นปัญหาเยอะหรือคนที่มีตำแหน่งในองค์กรอิสระเนี่ย
มีปัญหากันแน่
มีปัญหา
นั่นน่ะดิฮะ
อืม
คือเขามีอยู่แค่5 คนไหมครับกกต
คือ
จะให้ลดลงจาก5คนเหลือ2 คนนะครับ
เนี่ย แต่ว่าให้ไม่มีประธานหรือเปล่าพี่ใบตองแห้วจะบอกว่าไม่ต้องมีอภิชาติหรือเปล่า
หรือว่าจริงๆแก
เพราะว่าเขาก็ตัดสินมาถูกแล้ว
ไม่หรือว่าแกดูในเชิงของแบบในต่างประเทศเลยคือกรรมการคณะกรรมการการเลือกตั้งช่วยให้มันมีการจัดการเลือกตั้ง
3-2นะ
อืม
เป็นหลัก
ไม่ใช่ศาลเลือกตั้ง
ไม่ใช่ศาลเลือกตั้งและถ้าผิดก็ปล่อยให้มันมีการเลือกตั้งใหม่ถ้ามันมีชัดเจนนะฮะว่าใครไปโกงเลือกตั้งอะไรยังไงคุณก็ตั้ง
อ๋อ ฮะ
อืม
คุณก็ใช้กฎหมายปกติในการจัดการนะครับ
ก็ หลายคนก็มองว่ากกตมายืนอยู่ตรงข้ามระหว่างประชาชน กับ กับสสที่อยู่ในจะเข้าไปในสภา
ก็ชัดเจนนะฮะ
คอยสกัดคอยให้
ขนาดโหวตกันเสียงข้างมากบอกว่าให้ฟันแล้วก็ประธานบอกมาบอกว่า ผมใช้อะไรนะหลักการเหมือนศาลนะมาตัดสินแล้วบอกว่าให้ลืมยกเรื่องนี้ลืม
ฮะ
แต่ว่าเรื่องให้ลดจำนวนศาลรัฐธรรมนูญนี่แปลกเพราะว่าหลายคนที่ต้องการให้มีการปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเสนอกลับกันคือให้เพิ่มจำนวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้มากขึ้นเพื่อป้องกันการตัดสินที่ไม่มีเหตุผล
งงๆไปอะไรเงี้ย ฮะ ฮะ ผม แต่พี่เชษต้องดูนี่ฮะเพราะหลังๆเนี่ยเขาไม่เคยตัดสินอะไรร่วมกันครบ9องค์คณะ
อืม
9คนนะฮะครบองค์คณะผมว่ามันชอบมีคนไปต่างประเทศไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้
เอ๊ะแล้ว มันสมควรไหม
มันไม่สมควรนะฮะคุณจะต้องอยู่ให้ครบองค์คณะเพื่อตัดสิน
เขา
Supreme Court ผมว่ามันก็ต้องครบถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นก็ต้องไป
ถ้า
มันจะช้าหรือจะ
แก้ว่า
เขามีภารกิจอื่นนะฮะเขา
เร็วต้องทำ
เรามีศาลไว้เพื่อให้ตัดสินคดี
อืม
การที่ศาลจะลาไปที่อื่นเนี่ยทำได้ไหม
ครับคือถ้าผมเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีโอกาสเป็นขนาดนั้นเนี่ยไม่มีทางปล่อยให้พลาดแม้แต่การประชุม
คือเข
ครับ
ครั้งเดียว
หรือว่าแบบ
าไปตัดสินคดีที่อื่นเหรอ
ไม่และตัดสิน
ไม่ผมเสนออย่างนี้
ไม่ใช่ไม่นะ
คดีก็ไม่ได้นะฮะเขาให้แค่
ได้ไหมฮะ ใช้วิธีหักเงินเดือนนะฮะคือใครประชุมไม่ครบเงินเดือนได้รับสัดส่วนน้อยลงไปเรื่อย
ใช่ไหมฮะ
เขามีหน้าที่เป็นคนตัดสินคดีไหมฮะ
ๆครับ
ครับ
ไม่เข้าใจไม่งั้นเขาควรจะส่งคำตัดสินมาหรือเปล่า
คือในอเมริกานี่เขาตัดสินคดีไหมครับคุณ
ใช่ป่ะ
ใช่
ปลื้มหรือเขาแค่ออกความเห็นคือเท่าที่
Supreme Court นะฮะแล้วก็
ผมดูหลังๆ Supreme ตัดสินเลยใช่ไหมฮะแล้วกลายเป็นบรรทัดฐาน
ตัดสินเลยฮะ แล้วก็ต้องมานั่งครบนะ
ครับ
<laughs> ในคดีที่ส่วนใหญ่สื่อให้ความสนใจเนี่ยไม่มีนะอยู่ดีๆหายไปไหน
หรือถ้าไม่มาเขาควรจะตัดส่งความเห็นมาป่ะ
ใช่
ไม่ควรจะหายถูกป่ะ
ครับ
คือเขาต้องมาเพราะนั่นคือหน้าที่ของเขาอะนะ
สมมุติมาไม่ได้เกิดท้องเสียขึ้นมาเกิดท้องเสียแบบว่านานมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มาก็ควรจะต้องมีคำวินิจฉัยแล้ว
อืม
ใช่
ส่งมาได้สิฮะ
ครับ
อืม
อืม
ว่าคิดยังไงใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าหายไปไม่คือ
อืม
คุณเป็นศาลคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ตัดสินคดีสิ
อืมแล้ว
คุณต้องตัดสินคดีคุณจะไม่ตัดสินคดี
ครับ
อืม
คุณไม่เข้าประชุมก็ต้องมีความเห็นส่งมาสิฮะ
ใช่คือความเห็นที่ควรจะส่งก่อนการประชุมด้วย
ครับ อืม
ใช่
คือต่อให้ไม่อยู่ก็ส่งความเห็นส่งคำวินิจฉัยส่วนตัวมาประกอบการประชุมได้
แต่นี่เหมือนกับพอไม่อยู่ก็หายไปเลยใช่ไหมไม่นับไปเลยเหรอ
ครับ
ตกลงเห็นตรงกันที่เพื่อไทยนั้นไม่ ส่งเอกสารชี้แจงศาลหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องฮะ ถูกต้อง
ก็ควรจะทำนานแล้วอะ
ครับ
อ๋องั้นก็เป็นสาย hardcore เหมือนกันนะฮะ
ก็ ถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้เนี่ย <laughs> อย่าว่าแต่
ผมถามอาจารย์
คือจะให้เขาตบหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะครับ
ด อนเมืองเลย นะครับ
คือระบบณปัจจุบันตอนนี้มันกลายเป็นว่าสภาอยากจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้เปลี่ยนแปลงนะฮะแปลว่าคุณก็จะไม่รู้จะมีสภานิติบัญญัติไปทำไม
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าอย่างนี้ถ้าเกิดเสื้อแดงคิดว่าเรื่องที่เพื่อไทยทำถูกต้องสนับสนุนเพื่อไทย
ถาม อีกประเด็น ฮะ
อืม
ปล่อยให้เพื่อไทยสู้ในเกมสภา
อืม
เสื้อแดงอย่าไปบู๊บนถนน
อืม
อืม
ถามนิดนึงนะ
นะครับออกมากดดันให้พรรคเนี่ยทำตามที่เสื้อแดงต้องการดีกว่า
ถามต่อเนื่องถามอาจารย์ศิโรตม์นิดนึงสมมุติเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องนี้ถ้าเพื่อไทยส่งคุณจตุพร
ครับ
หรือคุณณัฐวุฒิ หรือสายเสื้อแดงแบบ hardcore ลงดอนเมืองรอบเนี้ย ชนะคุณอี้ไหม
ผมว่ามีโอกาสมากกว่า
คุณแซม
คือผมพูดไปแล้วเหมือนไปทับถมคุณแซมหลังจากเขาแพ้แต่ผมคิดว่า
ไม่เอาตามหลักการว่าพรรคเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์ผิดหรือเปล่าที่ไม่เอาแดงมาขายแบรนด์ของแดงเนี่ยหลักการมาขายกับประชาชน
ถ้ารอบนี้ผมว่าผิดนะครับคือคุณแซมเนี่ยเขาก็เป็นคน nice guy น่ารักใช่ไหมเราเคยสัมภาษณ์เขาแต่ว่าคุณแซมพยายามจะทำเหมือนกับตัวเองเป็นคุณอภิสิทธิ์คือ เหมือนกับตัวเองเป็นกลางทำตัวเป็นเหมือนกับถ้าพูดแบบคนแสดงคือสลิมหน่อยๆไม่พูดเรื่องการเมืองไม่พูดเรื่องความขัดแย้งขณะที่ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้การเมืองไทยมันเดินหน้ามาในช่วง 4-5 ปีเพราะฉะนั้นอยู่ดี
คือการเมืองไทยมีความขัดแย้ง
ใช่แล้วคุณแซมจะไม่พูดถึงความขัดแย้งเลยได้ยังไงที่หนึ่งอันที่สองคือผมก็ต้องกลับไปคิดว่า ปัญหาของพรรคเพื่อไทยคือไม่มีมือทำงานกทมดีๆฮะอย่างตั้งแต่คุณพงศพัฒน์แพ้ไปเนี่ยผมคิดว่ารอบนั้นน่าเสียดายที่แกกลับไปเป็นตำรวจต่อ
อืม
แกต้องเป็นผู้นำกทมของพรรค
ครับครับไม่เราไม่มีคุณองค์อาจนะฮะใช่ไหม
หรือ
ใช่ถูกต้อง
<laughs> คือนี่คือปัญหาไงใช่ไหม
เราไม่มีคุณองค์อาจที่เป็นเสื้อแดง
<laughs> เฮ้ยซีเรียส
คืออย่างนี้คือผมยังสงสัยอยู่เรื่องนึงคือทำไมนโยบายหลายอย่างที่คุณพงศพัฒน์ชูตอนเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยพอไม่ได้ผู้ว่าเนี่ยรัฐมนตรีคนไหนก็ไม่เอามาทำต่อ
ซีเรียสซีเรียส คุณแซมไม่ได้มาหยิบมาเลย
ฮะ
นโยบายที่แบบรถเมล์ฟรีทุกสายรถแอร์เหลือ10 บาทอย่างเงี้ยเป็นนโยบายซึ่งอยู่ในอำนาจรัฐมนตรีคมนาคมทำได้แล้วถ้ามีคนเอานโยบายเหล่านี้มาทำต่อเนี่ยคุณแซมจะไม่แพ้แบบนี้
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าหลังจากแพ้เลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วเนี่ย
มันจบไง
งานกทมพรรคเพื่อไทยจบไงฮะ
ครับ
ทั้งที่นโยบายหลายเรื่องที่ทำให้คุณพงษ์พัฒน์ได้คะแนนเนี่ยดีทั้งนั้น
ครับ
แต่พอคุณพงษ์พัฒน์ไม่ได้แล้วกลับไปเป็นตำรวจเนี่ยนโยบายถูกทิ้งโดยพรรคหมดเลย
ครับ
คุณดูนะครับคนที่ทำงานต่อจริงๆคือโสพลพรโชคชัยนะฮะ
คือความต่อเนื่อง ฮะ
ยังพยายามทำอะไรเอาแต่มีอีกรายหนึ่งนะฮะที่เป็นความหวังของกรุงเทพ
ครับ
ช่วงนี้ก็ไปขายสมุดกับน้ำยาลบความผิดแล้วเนี่ยฮะ
อ๋อคุณสุวริศนะฮะ
ใช่ฮะ
คุณสุวรีตอนนี้เป็นพรี
โอ้โห
ไม่เล่นมุกอย่างนี้เลย
เซนเตอร์ใหญ่มากนะฮะ
อย่างนั้นจริงๆแล้วจะ
โอ้น้ำยาลบ
ไม่ใช่มุกแล้วเรื่องจริง
สบายกว่าได้ไหมฮะ
สุดยอดนะฮะ
สบายกว่าตอนนี้
มี
แต่เพื่อไทยต้องมีคนทำงานกทมที่ดีกว่านี้
ใช่เพื่อความต่อเนื่อง
ครับ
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 คุณปลื้มเนี่ยนะคือความหวัง
มี ครับเรื่องราวหรือเหตุการณ์ใดบ้างที่มีผลต่อความเชื่อมั่นฝ่ายค้านอันนี้มีโพลออกมาล่าสุดนะฮะของราชภัฏสวนดุสิตนะฮะ
ครับ ครับมาหายไปนานนะครับสวนดุสิต
อันนี้ดีนะผมว่าเขาสรุปให้เห็นว่าปัญหาใหญ่ๆของรัฐบาลในการเจอกับฝ่ายค้านเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่ฝ่ายค้านหยิบไปเล่น
ไป มีอะไรบ้าง ครับ
ก็ จำนำข้าว 42% รองลงมาเป็นเรื่องของการกู้เงินนะฮะพรบ2ล้านล้านนะครับ 21.8% เรื่องการคัดค้านเรื่องนิรโทษกรรมนะฮะ 16.8% ตรวจสอบการประมูลโครงการจัดการน้ำ 12.56% ยกฟ้องคดีเงินบริจาค East Water 6.7 นี่เป็นประเด็นที่เหมือนว่าเผชิญหน้ารัฐบาลอยู่นะฮะ
คืออะไร
นี่คือเรื่องที่ฝ่ายค้านเล่นเราได้แต้มใช่ไหมถ้าพูด
ได้
ใช
เล่นเราได้แต้
ง่ายๆ
่
ม
ใช่
โอ้ยแล้ว3เรื่องแรกนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ของ4เรื่องแรกมันเป็นเรื่องใหญ่ของรัฐบาลหมดเลยนะฮะ
ครับแล้วแต่ว่ามีเรื่องที่ทำให้ความเชื่อมั่นรัฐบาลเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะหน้าถัด
อ่า
ไหน
น่า
ไปนะฮะ
ดูสิ
สนใจฮะ
พัฒนาประเทศตามนโยบาย
อืม
นายกเดินทางไปต่างประเทศเพื่อสานความสัมพันธ์และเพื่อส่งเสริมการลงทุน
ครับ
อันนี้ได้คะแนนสูงนะไปหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปแล้วก็รัฐบาลสามารถผ่านร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี57ได้โอเคก็อันนี้ก็
ครับ
มันก็ต้องผ่านได้ทุกรัฐบาลนะฮะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ปราบปรามยาเสพติดเพิ่มค่าจ้างขึ้นเงินเดือน
อืม
อืม
ครับ
อืม
คะแนนดีหมด
พัฒนาประเทศตามนโยบายของรัฐบาลนี้รวมถึงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญด้วย
อืม
อืม
นะครับอย่าลืมนะครับ
ถ้าแก้ได้สำเร็จนะฮะ
แต่
อย่าลืมนะครับ
อืม
ผมว่าดูโพลเนี่ยน่าสนใจว่าไอ้สิ่งที่ประชาชนจะนิยมรัฐบาลเพิ่มขึ้นเนี่ยมันกลับเป็นเรื่องที่เป็นรูงานประจำของรัฐบาลหมดเลยใช่ไหม
ใช่ มัน
เดินหน้าทำงาน
การทำตามนโยบายการไปต่างประเทศเพื่อส่งเสริมการลงทุนการ
ครับ
ทำงบประมาณรายจ่ายอย่างนี้เนี่ยส่วนที่ดูเป็นนโยบายจริงๆกลายเป็นแค่เรื่องข้อ5คือเรื่องเพิ่มค่าจ้าง
อืม
นั่นแปลว่ารัฐบาลตอนนี้ขาดการผลักดันเชิงนโยบายที่จะสร้างคะแนนนิยม
ครับ
คะแนนนิยมมาจากงานประจำ ไม่ใช่งานซึ่งเป็นกิมมิคงานที่เป็นนโยบาย
ครับแล้วก็มีฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะคะแนนนิยมฝ่ายค้านเนี่ยลดลงเพราะอะไรนะฮะอันนี้ดีนะทำออกมาเป็นชัดข้อที่
อืม
ค้านทุกเรื่อง
1ค้านทุกเรื่องใช่ไหมฮะ
อืม
ลดลงนะครับค้านทุกเรื่องนี้
ครับ
อันนี้ทำให้กระแสไม่
ลดลง
42.90 ทีนี้ถามว่าคนตอบเป็นคนกลุ่มเดียวกันแล้วเรากลับไปสู่แผ่นแรกเนี่ยมันก็น่าสนใจนะ
ฮะ
อืม
กล่าวหาลอยๆนะฮะกล่าวหารัฐบาลแบบไม่มีหลักฐานรองลงมานะ 22% เล่นเกมการเมืองโหนี่ก็เป็นการ โดยตรงไปถึงประชาธิปัตย์เลยนะฮะจากโพลเนี้ยว่าทำไมคะแนนนิยมบางทีลด
ครับ
ครับ
ไม่ร่วมมือในการแก้ปัญหาไฟใต้
อืม
อืม
สร้างความขัดแย้งทางการเมือง
แต่ว่าข้อ1ข้อ2เนี่ยค้านทุกเรื่องกับการกล่าวหารัฐบาลเนี่ยเขาด่าฝ่ายค้านหรือเขาด่าสายล่อฟ้าฮะ
ครับ
ก็เหมือนกันฮะ
ทั้งสองคนเลยทั้งสองส่วนนั่นแหละครับ
เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน
เวลาผมดูสายล่อฟ้าผมรู้สึกมันเป็นอย่างนี้ผมไม่รู้ทั้งสองท่านสามท่านทราบหรือยัง
ครับ
คุณพิสิทธิ์ได้โฆษกประจำตัวคนใหม่แล้วนะฮะ
ใครฮะ
อ่าฮะ
คุณจัดนะฮะ แฟนคนที่คุณปลื้มเป็นแฟนคลับนะฮะ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวเอาใหม่นะอันนี้พูดเล่น
ใครครับ
อัน
พูดจริง
เอาเพราะว่าคนที่
นี้พูดจริงฮะประกาศ
ถามจริง
ควรต้องไปเป็นสสใช่
แล้ว
อ๋อ
ไหม
ใช่
ใช่ใช่
โอ้โหคุณจันนี่แรงมากนะ
บุค คลซึ่งคุณปลื้มติดตามดูเขาทุกคืนเนี่ยไปเป็นโฆษกประจำตัวคุณพิสิทธิ์แล้วฮะ
คือโอ้โหเป็นนักจัด
เหรอคนนี้เขาเป็นใครคนนี้เขาเป็นใคร
ต้องเล่าให้เขาฟังหน่อยคุณจัดนี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
จัดเขาผมไม่กล้าพูดถึงอ่ะเขาแรงขนาดนั้นอ่ะ
พีมะ
ผมกล้าด่าสนธิผมไม่กล้าแตะคนนี้อ่ะวันนั้น
งั้นผมไม่พูดแล้วฮะ
เหรอฮะ
ผมเพิ่งพูดถึงสนธิคนนี้น่ากลัวกับสนธยานชื่นฤทัยในทางผสมกับสนธิลิ้มทองกุล
โอ้โห
นี่
โอ้โห
ขนาดนั้น
ขนาดไม่กล้าพูดนะ
ขนาดคุณปลื้ม
เขาจัดรายการทางสายล่อฟ้าตอนกลางคืนแล้วก็
เขามีอีกรอบนะสายล่อฟ้านี่มีสองรอบ
เออโทษที Blue Sky ตอนกลางคืนหลังสายล่อฟ้าเนี่ยมีข่าวใช่ไหมแล้วก็มีคุณจัดเนี่ย
อ่า ครับ อันนี้ก็เวลาเดียวกับคุณปลื้มด้วย
โอ้แรงมาก
แบบ hardcore
นะฮะ
ๆฮัท
เลย ถ้าเทียบกับเสื้อแดงคือระดับขวัญชัยไพพนาอย่างนี้ป่ะ
เขาแรงกว่าจตุพรณัฐวุฒิ
อืม
ครับ
แรงมากแรงกว่าสายล่อฟ้าฮะ
อืม
เป็นโฆษกส่วนตัวคนพิเศษคนใหม่ฮะ
เขาเป็น โฆษกประจำตัวผู้นำฝ่ายค้านอันนี้มีประกาศตั้งเป็นทางการแล้ว
โอ้โห โอเคเราก็แสดงให้เห็นจริตของคุณอภิสิทธิ์นะฮะ ว่าแกต้องการอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดให้นะฮะ
แต่ผมไม่
อย่า
มาเลย
ได้วิจารณ์เขานะผมกลัวแล้วนะครับผมเล่าข่าวเฉย
อย่านะ อย่านะฮะ
โอ้
ไม่แต่ว่า
ๆแต่มันน่าสนใจในแง่ว่าประชาธิปัตย์เขาดึงคนใหม่ๆเข้าไปแล้วเปิดพื้นที่ไงใช่ไหมขณะที่เพื่อไทยเราอยากเห็นกระบวนการแบบนี้ให้มากขึ้นไงคือดึงคนใหม่ๆเข้าไปแล้วเปิดพื้นที่ให้มากขึ้น
กลับมา
แต่ผมต้องการคนที่มี
แบบนี้
คนที่มันมีความรู้ความสามารถอ่ะ
อืม
นี่คุณเอาคนที่เป็นแบบเอาไว้เสียมอย่างเดียวอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะตั้งแต่คุณ
แล้วคุณเทพไทยล่ะ เพราะว่าบทบาทคุณเทพไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับโดยสังคมและสื่อต้องหาอะไรให้เขาไปลงเนี่ย
อืม ผมคิดว่า
เทพไทย
คุณเทพไทยเป็น
คงไม่เด็ด
เขายังมี
รุ่นพี่
พอ
ลูกเล่นไงเขายังมีลูกเล่นนะเทพ
ไงฮะ
อืม
ไทยเขายังมีลูกเล่นอยู่บ้าง
เทพไทยน่ารักเจอตัวจริงแล้วน่ารัก
ใช่ไหม
อืม
แต่ทีนี้เรื่องข้าวเนี่ยนะครับผมคิดว่าเพื่อไทยเองช่วงนี้ก็มีปัญหาอยู่นะฮะคือ ผมว่าเพื่อไทยไปไม่ถูกทางเหมือนกันนะฮะทีมปกป้องเพื่อไทยเนี่ยคือผมคิดว่าเรื่องข้าวเนี่ยประชาชนที่สนับสนุนเพื่อไทยเขาก็ยังอยากรู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่
ใช่
ใครได้ประโยชน์และจะเอาเงินจากไหน
อืม
นะครับตอบตรงนี้ไม่ใช่ตอบว่าเพื่อไทยทำเพื่อช่วยเกษตรกร
อืม ใช่
คือหลักการเรื่องการช่วยเกษตรกรเนี่ยเขาเอากับคุณไม่งั้นเขาไม่เลือกคุณหรอก
ครับ
ฮะฮะ
แต่เขาอยากรู้ว่าผมก็ช่วยผมอยากช่วยเกษตรกรเนี่ยคุณจะให้ผมช่วยเท่าไหร่
คือ
ใช่
ใช่
เอาต้อง
อืม
ไหมแล้วคุณจะเอาตังค์ที่ไหนแล้วมีใครโกงหรือเปล่า
เอา
อืม
คือมีปัญ
ตอบต้องตอบตรงนี้ไม่ใช่ตอบว่าใครถามตรงนี้เป็นเรื่องทางการเมืองคนละ
อืม
อืม
เรื่องกัน
งั้นคือต้องมีปัญหาในการอธิบายว่าทำไมมันดี
ครับ อืม
ทำไมมันเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร
คือไม่เขา
ไม่เป็นเป็นประโยชน์ยังไงและเขาต้องการความโปร่งใสด้วย
รู้อยู่แล้วแต่ว่าเขาถามว่าจะรั่วเท่าไหร่
คือไอ้คำตอบว่านโยบายนี้ทำให้ชาวนาได้ประโยชน์เนี่ยมัน work เมื่อ2 ปีที่แล้วไงตอนที่ยังไม่มีนโยบาย
อืม
พอทำแล้วมัน
นี้ แต่ทำมา 2 ปีแล้วมันตอบแค่นี้ไม่ได้แล้ว
จ่ายไปเนี่ยถามว่าจะจ่ายเท่าไหร่
อืม
จะจ่ายเท่าไหร่ไง
จ่ายไปได้ถึงเท่าไหร่
อืม
จะจ่ายได้ถึงเท่าไหร่ไม่ใช่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเอาไปเทียบกับสหรัฐแล้วบอกว่าประเทศไทยยังอุดหนุนน้อยกว่าสหรัฐหน้าตักประเทศไทยมีเท่าสหรัฐป่ะ
ใช่คือประเด็นของโครงการจำนำคือถ้า
อืม
นะ
จำนำแล้วดีเนี่ย
ครับ
การขาดทุนเนี่ยมันต้องเป็นการขาดทุนแบบที่ทำแล้วไปเรื่อยๆแล้ว รับได้
เรามีตังพอที่จะ
อืม
อ่า
ให้ขาดทุนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
เราควรจะทำตรงนี้แค่ไหนเนี่ยคือผมสนับสนุนนโยบายจำนำข้าวแต่ผมอยากรู้ว่าผมจะเสียเท่าไหร่
อืม
อ่า
แล้วโปร่งใสแค่ไหน
แล้วเงินเนี่ยชาวนาได้
อืม
แล้วชาวนาได้แค่
มากขนาดไหน
ได้เท่าไหร่
ไหนใช่ไหมครับแล้วจะเอาเงินที่ไหน
ครับ
อืม
ตรงนี้มาตอบมาเราจะได้เชียร์ได้ไม่ใช่ว่าไม่ตอบแล้วพอใครถามบอกว่าคุณยืนกับคนละฝ่ายกับเราไม่ได้
อืม ใช่
อืม
เงินผม
ก็
ใช่ไหม
เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นที่ตอนนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อก็ได้ฮะเพราะว่ามีประเด็นเรื่องข้าวน่าสนใจจากหลายๆมุมนะครับ
ตอบให้ได้ นะครับ ครับผม
ส่ง SMS เข้ามากันได้นะครับ 4642098 เดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะ
โลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยด้วยสีเบเยอร์